ครับขออนุญาตให้รถเจ้าหน้าที่ออกหน่อยนะครับ นี่คำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมนะครับผมเดินตรงเข้าไปเลยครับเดินตรงเข้าไปเลยครับจะมีร้านค้าสุดทางมีรถรับบริการรับส่งท่านเข้าออกจากวัดนะครับผมนะครับคือพระเอตทัคคะในอรหันต์ทั้งสองฝ่ายของพระพุทธเจ้านะครับท่านเสาหลักนะครับเสาหลักคือธรรมะในพระอุโบสถก่อนครับพระรัตนตรัยนะครับท่านเราเป็นพวกท่านเราก็ต้องทำตามท่านเชื่อผมนะครับ
อันนี้ตลอดทางเดินเข้าไปประมาณโลกว่าๆสองโลเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นร้านค้าอย่างเงี้ยครับ ซึ่งในอดีต ก่อนที่จะดังเพราะโซเชียลเนี่ย ผมเคยมาแล้ว ก็เงียบๆครับเป็นวัดป่าจริงๆครับเป็นเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเป็นวัดปฏิบัติธรรม ไม่มีแม้กระทั่งร้านค้า ไม่มีรถบริการอะไรใดทั้งสิ้นนะครับแต่มาณวันนี้ ไม่รู้ว่าหลั่งไหลมาจากไหน เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างในกัน
เปิดท้ายให้ขึ้นเลย
อากาศก็ร้อนนิดนึงนะครับเตรียมร่มมาด้วย เตรียมร่มกันมาครับ โคกโคก อาหารการกินไม่ต้องห่วงครับ ทั้งน้ำทั้งขนมเพียบ ผลไม้ก็มี อันนี้พอเดินมาถึงสักระยะหนึ่งนะฮะก็จะมี รถบริการจากทางวัดนะครับซึ่ง แถวก็จะยาวมากแต่จากตรงจุดที่เราอยู่เนี่ย ก็อีกประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นนะฮะ ก็ ถ้าสุขภาพแข็งแรงก็เดินได้ก็เดินนะครับ เนี่ยนะฮะ เห็นไหมเขาจะมีจุดขึ้นรถเข้าวัด อ่าเนี่ยครับเขาจะเป็นรถสองแถวบริการเนี่ยเข้าแถวเป็นอย่างเงี้ยครับ นี่เป็นรถบริการ อ่า ขากลับนะครับดูแถว ดูแถวซะก่อนครับ อ่า สำหรับพี่น้องที่ ปั่นจักรยานนะฮะ ผมก็แนะนำเลยว่า เอาจักรยานติดรถมาครับ นี่ก็จะเป็นอ่าพญานาค ที่อยู่รอบสระนะฮะ คนก็มา ถวาย มาลัย อืมนั่นคือโบสถ์กลางน้ำนะฮะแล้วก็มีองค์พญานาค เห็นไหมฮะ สี่องค์ นี่ก็เป็น บ้านพักสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ได้เหมือนกัน ตอนนี้ก็ จะพาเข้าไป ชมด้านในแล้วครับ อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือเป็นใบเสมานะฮะ ใช้หินทำ
เองได้เลยนะลูกเนาะไม่เข้านอกจากในอุโบสถนะลูกเนาะเพราะจะทำให้รถทำให้คนติดกันนะลูกเนาะเดินเข้าเลยลูกถ้าเกิด
อันนี้เป็นบรรยากาศในโบสถ์นะฮะโบสถ์กลางน้ำ มีพระพุทธรูปนะครับ ก็ มีลูกแก้วสองฝั่งเลยนะครับฝั่งซ้ายและฝั่งขวาฝั่งขวาจะลูกเล็กนิดนึงนะฮะ
ซ้ายมือแม่ขา
อ่าคนก็ผมแนะนำนะครับก็คือมาถึงแล้วนะครับเข้ามาที่โบสถ์ก่อน
ซ้ายมือแม่มาเลยลูก เดินเข้ามาแล้วเลี้ยวขวาเลยลูกซ้ายมือแม่เลี้ยวขวาเลยลูก
นะครับแล้วก็มา สักการะพระพุทธรูปเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมีตู้นะ เราทำบุญใส่ตู้ก่อนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราถึงค่อยไปไหว้องค์พญานาคนะครับ นำบุญที่เราทำเนี่ยครับ ไปมอบให้ท่านนะครับ เป็นการใช้บุญสักการะขอโทษนะครับขอทาง
อ่าเดี๋ยวตัดนะคะ กราบสักการะพระประธานก่อนนะลูกเนาะตั้งจิตอธิษฐานแล้วเดินตรงไปเลยลูกพ่อปู่ด้านหลังก็มีนะลูกเนาะไหว้พ่อปู่ให้ครบทุกจุดเลยลูก พระประธานพรกันมาก่อนเลยนะลูกเนาะนะลูกเนาะ มือตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากพระประธานพรเอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองไปเลยลูก
เออเป็นที่น่าแปลกนะครับ ผมลองเอามือจับองค์พญานาคนะครับซึ่งตากแดดอยู่นะ
ที่ว่าลูกจะไม่ได้ต้องนั่งข้างในโบสถ์อุโบสถนะลูกเนาะ
ไม่ร้อนแต่ที่พื้นเนี่ย
พอไม่งั้นคนยืนออนะลูก
ร้อนมากเลยก็บริการน้ำดื่มฟรีนะครับ แล้วก็มีตู้ให้เราหยอดทำบุญบริจาค ฟรีครับฟรีครับเชิญเลยครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่เราช่วยวัดได้ก็คือความสะอาดนะฮะ
ไม่ต้องรอ
น้ำที่เขา แจกเราฟรีหรือจะเป็นขยะเล็กขยะน้อยนะครับ
จิตใจเราบอก
ถ้าเราหาถังขยะไม่เจอ
แล้วเรา
เราเก็บเอาไว้ก่อนถือไว้ก่อนนะครับ พอเรากลับออกไปข้างนอกเราค่อยไปทิ้ง นี่ก็เป็นวิธีการ
ด้านนอกจ๋า
ทำบุญอย่างหนึ่ง
กันก็ได้
ที่
นะ
ร่วมกันรักษาความสะอาดภายใน วัดนะครับ
ค่อยๆทยอยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยหนึ่งกันมาเลยนะนะลูกนะ
อันนี้คือมุมโชคลาภนะครับ มุมแสวงโชค
เข้ามาเลย
สำหรับใครที่ ชอบแสวงโชค
นอกว่าจะถึงเนาะยืนรอไม่ต่ำกว่าสามสิบ
หาเลขหาลาภ
ตะเคียนนะพี่ตัวนี้ คนจะยืนรอกันเต็มเลยลูกเอ้ย คนข้างหลังได้หมดเลยคนข้างหลังยังเข้าต่อไม่ได้นะลูกเนาะตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับท่านได้เลย ถึงมนุษย์จากกันอยู่เสมอนะ
ที่เห็นอยู่นี่คือบางคนนะฮะ เขา เขาปักธูปด้านนอกนะฮะซึ่งจริงๆแล้วไม่สมควรทำนะเป็นการกระทำที่ ไม่ดีไม่ถูกต้องนะครับ เขามีที่เอาไว้ให้เรา จุดธูปแล้วก็ปักนะครับ เนี่ยครับ ถ้ามีเจ้าที่เห็นก็ดีไปเขาก็มาเก็บให้ แต่ไม่ควรมาปักตรงนี้นะเพราะว่ามันจะทำให้ต้นไม้ ไหม้นะครับ ในระหว่างทางเดินกลับนะครับผมก็จะ พูดให้ฟังนิดนึงข้อควรระวังในการที่ เรียกว่าขอความร่วมมือแล้วกันนะครับก็จะเห็นซ้ายขวาก็จะเป็นต้นไม้ ธรรมชาตินะฮะบางคนนะฮะก็ ร้อน ก็ไปหักกิ่งไม้ไปหักใบไม้นะฮะแล้วก็เอามาบังแดด ทีนี้ ถ้าคนอื่นเห็นทำแบบนั้นเนี่ย ทำตามกันพฤติกรรมตามกันสัก วันละสักยี่สิบคนหรือสิบคนเนี่ยผมว่า ไม่นานนะฮะ
เอ้าก็คิดว่ามันจะลดลดมั่งอะไรมั่ง
ต้นไม้แถวนี้ก็ ไม่เหลือครับ แล้วก็ ข้อที่สองก็คือเรื่องของขยะ ด้านในเนี่ยจะมีทั้ง มาลัย ธูปเทียนนะฮะ ก็คือ บางทีก็ทิ้งกินแล้วก็ทิ้งกันนะตาม สันดานของแต่ละคน ผมใช้คำนี้นะฮะ ก็เรามาวัด ควรจะจิตใจ บริสุทธิ์นะฮะมาทำบุญ อย่างน้อยก็คืออย่าทำให้เขาสถานที่เขาสกปรก นะครับ เจอมีขยะอยู่ในมือก็ถือไว้ก่อนถ้ายังไม่เจอถังขยะก็ถือไว้ก่อน แล้วค่อยเอาไปทิ้ง เรื่องธูปเรื่องการปักธูปนะฮะก็เขามีจุดเอาไว้ให้ปักอยู่แล้ว อย่าไปปัก ด้านนอกตาม พื้นดิน หรือตามขอนไม้อะไรเงี้ยครับเพราะว่า เวลา ไฟมัน ลุกขึ้นมา มีคนเห็นก็ดีไปครับถ้าไม่มีคนเห็นมันก็ทำให้ต้นไม้ เสียหายหรือตายได้นะครับ ก็โลกสวยกันนิดนึงรักษาธรรมชาติหน่อย อย่าไปทำลายครับ อย่ามักง่ายงั้นเองครับพูดกันง่ายๆก็คือ ตรงไหน เขามีที่ไว้ให้ปักก็ปัก นะครับ ส่วนเรื่องของ อ่าบายสีนะครับ อ่าขอบอกว่า ไม่จำเป็นนะครับ แต่ท่านท่านจะซื้อมาไหว้มาบูชา ก็ได้ไหว้เสร็จแล้วก็นำกลับกลับเอาไปด้วยนะครับ ว่าจะได้ไม่เป็นขยะเป็นภาระให้กับทางวัด ส่วนเรื่องของการบูชาพญานาคหรือการไหว้พญานาคนะครับ หลักๆเนี่ย คือ อันนี้ส่วนตัวนะผมแนะนำให้เข้าไปที่โบสถ์ก่อนนะครับ แล้วก็ไปร่วมทำบุญ นะครับหยอดตู้ครับหยอดเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็อธิษฐานจิตนะครับ นำบุญกุศลที่ทำไปนั่นนะครับ อุทิศให้กับปู่พญานาคนะครับแล้วก็ถึงจะไปขอพรกับปู่พญานาค นะครับนั่นคือเป็นวิธี ที่น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ